มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง องค์กรสาธารณกุศลเอกชนที่ไม่แสวงหากำไร ที่คนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดี มีรากฐานก่อกำเนิดจากพลังศรัทธาในเมตตาธรรมขององค์ไต้ฮงกง ที่มุ่งดำรงปณิธานในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ยากไร้ ผู้ตกทุกข์ได้ยาก และผู้ตายไร้ญาติ ตลอดเวลากว่า 110 ปี ของการก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มีสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาหลั่งไหลมากราบไหว้บูชาองค์ไต้ฮงกงเป็นจำนวนมากขึ้นในทุกๆ ปี ทำให้ศาลเจ้าไต้ฮงกงในปัจจุบัน ที่มีพื้นที่เพียง 297.1 ต่อ 10 ตารางวา ไม่สามารถรองรับสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา และผู้มาร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเพียงพอ อีกทั้งยังตั้งอยู่บนพื้นที่เช่า ที่จะหมดสัญญาในปี 2569 คณะกรรมการมูลนิธิจึงมีมติให้ดำเนินการจัดสร้างอาคารศาลเจ้าไต้ฮงกงขึ้นอีกแห่งหนึ่ง บนที่ดินของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ด้วยเนื้อที่ 4 ไร่ 17 ตารางวา อยู่ติดกับด้านหลังของสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ถนนเจริญราษฎร์ แขวงยานนาวา เขตสาทร โดยใช้ชื่อว่า ศาลเจ้าไต้ฮงกง สาทร อาคารศาลเจ้าไต้ฮงกงใหม่แห่งนี้ ออกแบบก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋ว โดยทีมงานสถาปนิกและวิศวกรผู้ชำนาญงาน พร้อมด้วยทีมที่ปรึกษาทางด้านศิลปะสถาปัตยกรรมจีน และผู้เชี่ยวชาญอีกเป็นจำนวนมาก เมื่อแล้วเสร็จจะประกอบด้วยอาคารสองหลัง พื้นที่รวม 11,588.12 ตารางเมตร แบ่งเป็นอาคารศาลเจ้า และอาคารอเนกประสงค์ อาคารศาลเจ้าเป็นอาคารสูงสองชั้น พร้อมที่จอดรถใต้ดินจำนวน 64 คัน และชั้นหนึ่งอีกจำนวน 34 คัน มีพื้นที่ใช้สอย 10,400.04 ตารางเมตร ในส่วนศาลเจ้า เริ่มตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าแบบจีน ด้านหน้าเป็นศาลาโถง สำหรับใช้เป็นที่ให้สาธุชนจัดวางเครื่องสักการะบูชา ลานด้านหน้าเป็นที่ตั้งเสาเทพยดาฟ้าดิน ที่ตี่แปบ้อ และเตาเผากระดาษ สองข้างของด้านหน้าศาลาโถงจะเป็นสวนหย่อมเพื่อความสวยงาม และความร่มรื่นสบายตา ภายในศาลเจ้าเป็นที่ประดิษฐานองค์ไต้ฮงกงหยกขาวแกะสลักน้ำหนัก 50 ตัน มีความสูงพร้อมฐานรวม 4.2 เมตร นับเป็นองค์ไต้ฮงกงหยกขาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แท่นบูชาด้านซ้ายและขวา ประดิษฐานองค์พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ กวนอิมผ่อสัก และพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ ตี่จังอ้วงผ่อสัก พร้อมด้วยเทพเจ้าสำคัญของจีนอีกแปดองค์ อาคารอเนกประสงค์ เป็นอาคารสูงสามชั้น พื้นที่ใช้สอย 188.08 ตารางเมตร ชั้นล่างเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิ ชั้น 2 เป็นห้องศาสนพิธีและปฏิบัติธรรม ชั้น 3 เป็นส่วนสำนักงานมูลนิธิ อาคารทุกหลังติดตั้งระบบสาธารณูปโภค ระบบปรับอากาศ และระบบป้องกันอัคคีภัยอย่างครบถ้วนตามมาตรฐาน เพื่อความสะดวกและปลอดภัย แก่สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาที่มายังศาลเจ้าแห่งนี้ และสามารถเดินทางเข้าออกได้สองช่องทาง คือทางถนนเจริญราษฎร์ และทางซอยเจริญราษฎร์ 2 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ใคร่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญก่อสร้างศาลเจ้าไต้ฮงกง (สาทร) ตามแต่กำลังศรัทธา เพื่อร่วมกันจรรโลงศาลเจ้าไต้ฮงกงใหม่แห่งนี้ ให้เป็นพุทธสถานของชาวพุทธเราอีกแห่งหนึ่ง โดยกำหนดพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลเจ้าไต้ฮงกง (สาทร) โดยพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานในพิธี ในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เวลา 11 นาฬิกา 10 นาที ณ บริเวณด้านหลังสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ถนนเจริญราษฎร์ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร โดยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 3 ปี สามารถติดต่อร่วมบุญก่อสร้างศาลเจ้าไต้ฮงกง (สาทร) ได้ที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง โทร 02 225 0020 ต่อ 366